แพ้อีกแล้ว จะไม่ให้แพ้ได้ไง ไม่มีอาวุธไปสู้กับใครเขาเลย เฮ้ย แจกกล่องสุ่มไอเทมเด็ดราคาประหยัดสำหรับนักสู้ ไหนลองดูหน่อยสิ โห เพียบเลยอ่ะ อันนี้ก็อยากได้ อยากได้อันนั้นด้วยอ่ะ ราคาถูกกว่าซื้อในเกมเยอะมาก คราวนี้แหละ ทอฝันจะต้องขึ้นแรงให้ได้ ไหนลองดูวิธีหน่อยสิ
พลอยใส เมื่อกี้ทอฝันมาขอยืมเงินหนูเหรอ
ใช่ค่ะครูไม้ทอฝันมาขอยืมเงินค่ะ บอกว่าจะเอาไปซื้ออุปกรณ์วิชาศิลปะ
แต่เมื่อกี้ครูเห็นแบงค์ร้อยเลยนะ วิชาศิลปะให้ซื้ออะไรแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูก็ไม่ทราบค่ะ แต่หนูก็ไม่ได้ซื้ออะไรนะคะ
โอเคครับ ไปได้ละ กอย่า เธอกับทอฝันมีอะไรกันเหรอ
เออไม่มีอะไรค่ะทอฝันมาขอยืมเงินหนูเฉยๆค่ะ
ทำไมต้องขอยืมเงินล่ะครับ เอาไปทำอะไรเหรอ
เห็นทอฝันบอกว่าลืมเอากระเป๋าตังค์มา แต่ถ้าจะกินเจอขอยืมเงินหนูไปจนเกือบหมดเลย
อ่า โอเคครับ ไม่มีอะไรละ ไปห้องเรียนได้แล้ว กอย่าพลอยใส เธอทั้งสองคนรู้ไหมว่าว่าทอฝันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
หนูไม่ทราบค่ะ แต่เห็นทอฝันบอกว่าลืมเอากระเป๋าสตางค์มา แต่ก็ขอยืมไปเกือบหมดเลย
เอ๊ะ แต่ตอนเราทานข้าวกับทอฝันอะก็เห็นกระเป๋าสตางค์นะ แต่ทอฝันก็มาขอยืมเงิน ซื้ออุปกรณ์วิชาศิลปะด้วย
ครูหมายไม่ได้ให้ซื้ออุปกรณ์วิชาศิลปะนะ ครูให้ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่เดิม
ครูว่าทอฝันมีอะไรแปลกๆนะ
จริงด้วยค่ะ หนูเห็นทอฝันเปิดมือถือไว้ทั้งวัน แอบมองอยู่บ่อยๆ เหมือนรอใครให้โทรมาเลยค่ะ
ว่า ถ้างั้นทอฝันบอกครูได้ไหมครับว่าทำไมต้องขอยืมเงินกอหญ้าและพลอยใสด้วย บอกครูได้ไหมครับเอาไปทำอะไร
หนูเอาไปซื้อกล่องสุ่ม
กล่องสุ่ม กล่องสุ่มอะไรเหรอครับ
กล่องสุ่มไอเทมในเกมนะคะเป็นกล่องสุ่มราคาถูกเขาบอกให้หนูโอนเงินไปหนูก็เลยโอนเงินไปให้เขาค่ะ แต่พอหนูโอนเงินไปให้เขาเขาบอกว่าให้โอนเงินมาเพิ่มเป็นค่าธรรมเนียมแล้วก็ ไอเทมราคาสูงขึ้นนะคะ แล้วพอหนูโอนไปเขาก็ไม่ได้โอนไอเทมให้หนู
ทอฝัน และเว็บไซต์ที่ว่าเป็นของบริษัทอะไรเชื่อถือได้แค่ไหน
ไม่ทราบค่ะครูเป็นข้อความที่ส่งมาทางมือถือ
ทอฝันฟังครูนะ ข้อความทางอินเทอร์เน็ตอะเป็นโฆษณาที่เชื่อถือได้ยากนะการสร้างข่าวปลอมและข้อมูลเท็จอะมาทำได้ง่าย เราอะต้องตรวจสอบความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์ก่อน หรือถ้าไม่อย่างนั้นอะสามารถปรึกษาครูหรือผู้ปกครองเพื่อช่วยในการตัดสินใจเชื่อได้นะ
ค่ะครูหนูกังวลมากเลยเงินก็ไม่มีก็ต้องมายืมเพื่อนอีกแถมไอเทมก็ไม่ได้
เรื่องเนี้ยครูคงต้องบอกแม่ของทอฝันเย็นนี้นะ ทอฝันเข้าใจใช่ไหม ว่าเราทำผิด
ค่ะคุณแม่ หนูจะไม่หลงเชื่อแม้นั้นอีกแล้วค่ะเจ็บจนตาย
เฮ้ยพลอยใสพลอยใสดูนี่สิ มีภาพขายนิตยสารใหม่ของพี่โจแดงวง เอ็น จี พี ด้วยอ่ะ อยากได้จังเลยอ่ะ ขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหม
ปอยา
ย่า
การเชื่อข่าวทางอินเทอร์เน็ตเด็กๆต้องระวังให้มากนะครับ
เราต้องตรวจสอบความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์หรือแหล่งข่าว และที่สำคัญเนื้อหาของข่าวจะต้องมีความน่าเชื่อถือ หรือมีหลักฐานอ้างอิงได้
แต่ถ้าไม่มั่นใจนะครับ สามารถปรึกษาผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองเพื่อช่วยในการตัดสินใจเชื่อได้นะครับ
ทอฝันทำไมไม่รีบกิน เดี๋ยวจะถึงเวลาเข้าเรียนแล้วนะ
ก็เราไม่หิวอ่ะ
แค่เรามีความจริงใจให้เพื่อนแล้วก็คนรอบตัว แค่นี้ทอฝันก็เป็นที่รักของทุกคนแล้วนะ